กราบสวัสดีครับทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phetswiptv นะฮะทุกคนครับวันนี้นะฮะผมจะมาเอาใจสายมือถือราคาถูกนะฮะซึ่งต้องบอกว่าผมเองนะฮะก็เคยเป็นผู้เล่นที่แบบว่าใช้ Android หรือมือถือราคาถูกมาก่อนนะครับซึ่งไม่เคยได้จับอะไรที่แบบว่ามือถือที่แพงๆแต่ซึ่งหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าเกมนี้นะครับไม่ว่ามือถือจะถูกหรือจะแพงนะครับก็สามารถตั้งค่าให้มันลื่นได้นะครับแต่หลายๆคนฮะไม่รู้ว่าจะปรับยังไงดีให้เกมมันดูลื่นและเกมมันดูง่ายซึ่งใครที่ใช้เอฟเฟกต์หรือกราฟิกนะฮะสูงสุดอยู่ตอนนี้มันจะมองศัตรูได้ยากมากครับใช่ครับซึ่งเกมนี้นะฮะการแต่งตัวนะครับเวลามองศัตรูจากระยะไกลซึ่งแบบนะฮะเขาปรับออกมาให้ภาพมันดูเหมือนแบบว่าออกขาวๆหม่นๆไปหมดนะครับมันจะทำให้การมองศัตรูนี่ซึ่งยากมากๆนะครับมันจะเห็นเป็นขาวนะฮะหรือมองศัตรูได้ยากสุดๆนะครับผมแนะนำนะฮะเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่ากราฟิกกันครับไปดูกันครับ นี่ครับทุกคนนะฮะเข้าที่ตั้งค่ามานะครับแล้วให้มาเข้านะฮะที่กราฟิกครับผมทุกคนนะฮะสังเกตไหมครับว่าประสิทธิภาพนะครับหรือตัว frame rate เนี่ยซึ่งหลายคนนะฮะอาจจะปรับอยู่ที่ปานกลางหรือสูงนะครับมือถือใครนะครับที่อาจจะอยู่ในช่วงของ rate ราคา 4,000 5,000 บาท 6,000 บาท หรือสูงสุดถึงประมาณ 9,000 บาท ในรูปแบบของราคาประหยัดนี่ครับผมแนะนำนะครับว่าด้านบนตัวเนี้ย ปรับได้มากเท่าไหร่นะครับให้ปรับไปที่ตรงนั้นนะครับหรือมือถือบางคนที่อยู่ประมาณที่ 5,000 บาทนะครับอาจจะปรับได้อยู่ที่ประมาณสูงหรือสูงมากนะครับแต่ส่วนตัวผมเองผมปรับได้ที่สูงสุดใครที่ปรับได้สูงขนาดไหนก็ให้ปรับตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะปรับที่สูงสุดฮะส่วนเรื่องของกราฟิกนะครับกราฟิกเดี๋ยวผมจะปรับลงมานะครับผมแนะนำนะครับให้เราปรับอยู่ที่ต่ำสุดนะฮะต่ำสุดก็คือตัวนี้ครับกลางนั่นเองครับนี่ปกติแล้วมันจะอยู่คู่กันนะครับก็คือสูงสุดนะครับให้เราปรับมาเป็นตัวกลางตัวนี้นะครับมันจะทำให้เรามองศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมส่วนเรื่องของลบรอยหยักนะผมก็จะเปิดไว้หรือใครที่ไม่ชอบก็ปิดไปก็ได้ครับแต่ผมก็จะเปิดไว้ แสงนะครับผมแนะนำให้ปรับลงมานะครับซึ่งมันจะทำให้เราได้มองนะฮะว่าหรือแยกศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนะครับส่วนใครที่ชอบแบบว่าความสว่างในการมองระยะไกลก็จะเห็นศัตรูนะครับวิ่งอยู่ หรือใครที่แบบว่ามันแสบตาเกินไปก็สามารถปรับความสว่างภายในเกมนะครับ ให้มันปรับลงมาได้นั่นเองครับผมก็จะปรับที่ 95 นะหรือใครที่อยากปรับตามผมนะสามารถปรับดูได้นั่นเองครับผม การตั้งค่ากราฟิกก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสาธิตเล่นในเกมนะฮะว่ามันจะมองเห็นศัตรูได้ง่ายจริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันในเกมเลยครับไปดูกันครับ
มีคนลงนะข้างหน้ากูสองตัว
ลงโซนนี้แล้วกันเนาะเห็น mark ไหม
เยอะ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 
อ่าเห็นละ งั้นเดี๋ยวลงบ้านทำเนียบให้นะตรงข้ามอ่ะ
เฮ้ยมีคนลงตัวนึงมีคนหลงมาตัวนึง
เยอะนะ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหบนหัวกูก็มี
เอาไอ้เหี้ยสองตัวเลยตรงกูอะ
ไอ้บ้านฟ้าบ้านฟ้าเพชรตรงมึงเลย ใครวะน่ะ
กูลงกูดังเฮ้ยเบียดกัน
พี่ เห็นอะ พี่ไม่มีปืน
โอ้ยไม่มีปืนเหมือนกันชิบหายแล้วไอ้ช่วย
เข้ากูดังแล้วจู
เอาวัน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 
ไม่มีปืนไม่มีปืนพี่มีมาหน่อย
พ่อมึงวีเอสองกระบอก
วิกฤต
ไอ้เพชรข้างหน้าข้างหน้ากระดังมึงยิงดิตรงนี้นี่
เพชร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 เอา
ไหนวะ
เพชรยิงดิ
ดิเอาดิมันไม่มีปืน
เฮ้ยไม่โดนไอ้หนุ่ม วีเอส10 นัดเอง เป็นวิปืนอะไรอ่ะ
ตาย
อืม ตามกูตามมันจนเจอกูบอกเลย
ไม่เกือบตายกู
เฮ้ยบ้านข้างหน้ามีมั้งห้องแถวข้างหน้ามี
เฮ้ยไม่มีปืนพี่ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน
มาช่วยกันพี่
ใครมีกระสุนเอใครมีกระสุนเอเคบ้างอะเก็บไปหมดเลยเลยกี่เนี่ยที่ผ่านไม่ทัน
ไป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 สี่คน
เฮ้ยหลังบ้านมา น็อกน็อกน็อก เฮ้ยข้างบนข้างบน
เข้าบ้านเพชร เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนข้างนอกยิงเข้าบ้านก่อน
ข้างบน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 
จะน็อกจะน็อกจะน็อก
ไฟทูทีกูพกอยู่เลย
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังยิงมา
ข้างหลังพี่
แต่รวย
เฮ้ย
พี่ลูกไข่หวาน
เออ อยู่ไหนวะ กูแตะ Y2OT ก่อนแล้วกันกูเห็น Y2OT ก่อน
เฮ้ยกูจะนอนทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตรงไหนอะทำไมยิงเสียรถอะ
ไม่อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองแล้ว
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไป
ซ้ำ
กำลังลงนะกำลังลงนะ
อุ้ยเหี้ยระเบิดไอ้ซัด ไปหนึ่งไปหนึ่งใจเย็นไอ้หนุ่ม
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
ใจเย็นใจเย็นวัตถุทีใจเย็นถัดไปซ้ายมือ
กำลังไหน
รอเติมรอเติมรอเติมเดี๋ยวเติมให้
ขอ
ฟาร์มตัวมันก่อนฟาร์มตัวมันก่อนคนนึง จุดมาพี่นุ่มมา เติมน้ำไปหนึ่งนะเติมน้ำไปหนึ่ง
มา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 
เฮ้ยยุดชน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 
ตาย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 
รถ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 
ในบ้านในบ้านในบ้าน
บ้านบ้าน
น็อกน็อกน็อกตายเลย น็อกก็บอกว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวมันต้องมาเอากล่องเว้ย
หน้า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 
เห็นไหมว่าเพชร
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง น้องหนึ่งน้องหนึ่งหนึ่ง
น็อกน็อก ในกระดังมียิงฟรี
ต้องรีบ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 
น็อกอีกน็อกอีกน็อกอีกเดินเดินเดิน
ชุดขาวหน้ากูซากมากกูยิงไว้เมื่อกี้เนี่ย
สามหนึ่งนะเฮ้ยต่อหน้ากูตัวนึงนอกกระแพงนอกกระแพง
ลากกูลากกูลาก
ตาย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 
เฮ้ยเอาบนชั้นสองตามหน่อย
โอ้
โอ้โหเหี้ยแม่
ลงมาลงมา
ตาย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 
โดนหลังช้อนด้วยดิขึ้น
ศพกูมีที่ชุบอยู่ศพกูมีที่ชุบอยู่
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ข้างล่างมาข้างล่างมา
รอให้ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เอ้ยมันออกไปชุบกันปะวะ
ออกแน่ออกแน่
จะน็อกไปหนึ่ง
เก็บที่ชุบแล้วยิงขึ้นฟ้าหน่อยได้ปะยิงเลยอะแบบยิงไปเลยอะ
เฮ้ย
อยู่ไหนวะเพชร
เฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือตัวหนึ่งยิงน็อกตัวหนึ่งหลังบ้านสวย
น็อก
ต้นไม้ต้นไม้ซ้ำไปเลยต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้น็อกแล้ว มันน่าจะตายหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
ถ้าเกิด
เราเข้าไปยิงในวงเนี่ย
ถ้าเกิดยิงช้าไม่มีของเลยนะเนี่ย
เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะมันคามาดูเราว่ะ
ใช่ไหมคานอยู่มันคานอยู่
ยิงไม่ได้ต้องรออีก40วิ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่คน
บักเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเฮ้ยกูชุบมันได้กูชุบมันได้
อ๋อ40 วิ ใช่วะ
ช่วยมาดิ
กูชุบมันได้เอ้า ไม่มีใครบอก
เอ้ยคนที่ไม่เคยตายมันยิงได้เลยไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเวลาเองตายอ่ะถ้าคนตายมันจะรอ 90วิถึงยิงได้
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าใกล้แล้วล่ะ
แต่ปืน
อยู่ในศพข้างบนชั้นสอง ศพเค้กเลย
ไปแล้วไปแล้วจู้กู
เอ้ยตอนเค้กยิงชุบไอ้เพชรเวลามันก็ไม่ได้หมดนะ
เหลือตัวเดียวเฮ้ยเหลือไอ้กี่ตัวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเข้าวงก่อนนะวงแรงมาก วงว่าเนี่ย
เก็บปืนมาเพื่อนหน่อยเด็กกระบอกนึงอะ
ได้
เอา M4 ผมก็ได้
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
เอาได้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 
เดี๋ยวผมเอา100 นัด
เออยิงไปเลยก็ได้งั้นน่ะคนเดียวเอง
เห็ดต่อเห็ดต่อ
ขออย่าตายกัน
จบเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ตายตายตาย
ซ้าย
เพชร
ไปหนึ่งพี่
กูโดน สมองไว้ดิสมองไว้ดิ
จะแตกละ
ตรงไหนอะ
มันเดากูมันเดากู
หินหิน
จะตาย
มันเดากู
หินหิน
แล้วจะตายแล้วหิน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 
มันเดากู มันเดากูมันเดากูเออเออเอาไก่ดิ ไหม
สวย
เออ
จัดไปวู้ฮู้
ได้ไก่สักทีกูตายอีก
ต้องบอกว่า ที่เราโหดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราปรับกราฟิกถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ใช่
เออนั่นแหละใช่ครับทุกคนสำหรับใครที่อยากเล่นโหดนะครับสามารถปรับกราฟิกแบบผมได้นะครับต้องบอกว่ามันทำให้เราแบบมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นทุกคนเห็นไหมว่าพอชาร์จบ้านปุ๊บศัตรูอยู่หลังต้นไม้เนี่ยมันจะเห็นเป็นชัดเจนว่ามันจะมีศัตรูอยู่เพราะว่าสีเสื้อหรือสีของ map เนี่ยมันจะค่อนข้างต่างกันแบบต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยอะ ไม่ว่าศัตรูที่อยู่บนเขาหรือศัตรูที่แบบว่านอนอยู่เนียนๆอะไรพวกเนี้ยเราก็จะมองเห็นฟรีนะครับใครที่ใช้
มันมองง่ายมากเลยครับผม
sniper ก็อาจจะถูกใจเรื่องของพวกนี้นะครับแล้วก็ถูกใจสายที่แบบว่ามือถือแบบราคาประหยัดนะครับยังไงก็ลองตั้งค่ากันดูนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมครับ